อันนี้ให้ยนถนนใหญ่นะครับพี่พัดอันเนี้ย เดี๋ยว แล้วก็ตรงมา มันจะเจอโรงเรียน ตรงมาเรื่อยๆ จะเจอโรงเรียนวัดสมุนไพร แล้วก็ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ ตรงมา มาถูกไหมเนี่ย แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆ ก็เลี้ยวเข้าซอยนกกระทาครับ แต่เขาถอดป้ายไปแล้วเนี่ย ศูนย์ซ่อมรถอะ เนี่ยตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆ นี่ไงแล้วก็ถึงแล้ว